ขอโทษได้ปะล่ะ
The coconut nut is a giant nut. If you eat too much, you get very fat now. The coconut nut is a big, big nut, but this delicious nut is not a nut.
Pug Kung.
โอเคพอลงเปิดสวิตช์ปุ๊บ สุดปุ๊บ เราก็จะ bye bye หวังว่าจะเป็นน้ำ เป็นน้ำจริงๆด้วย โอเค โอเค ไปไม่ได้ ไปไม่ได้แน่นอน ต้องถอยไปด้านหลัง เสียงเป็นไรวะเนี่ย <coughs> โอเค เอ่อ ตรงนี้ ไปไม่ได้ นั่นไง แล้วไปไม่ได้สองทาง หรือว่า ดูใต้น้ำมันจะดูใต้น้ำได้ไง มันมีดึง นั่นไง ดึงได้ อื้อหือเราต้องรีบขึ้นไปขึ้น ขึ้น แหวะ โอเค แล้วก็ดันไปตรงนู้น แล้วก็กระโดดขึ้นไง แล้วก็เหนื่อยมากตอนนี้ฮะ ไม่ได้เหนื่อยเล่นเกมเหนื่อยกับทำเสียงนะ <laughs> แล้วคือ ถือว่า so far so good อยู่หรือเปล่า น้องอุตส่าห์รอดได้ขนาดนี้นะครับ จิมมี่ของเรา ไปกระโดดขึ้น โอเค ด้านบน โอเค มีปุ่ม <laughs> มีปุ่มแดงๆอยู่กลางห้องแค่ปุ่มเดียว แล้วไปไหนไม่ได้ แหม่ มันช่างเร้าหรือเหลือเกิน กดแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้โห อ๋อ เมื่อกี้ตรงนี้เป็นน้ำใช่ไหม แล้วก็เรากดปุ๊บน้ำก็ลด แล้วประตูก็เปิด ด้านบนนี้ขึ้นไป อืม เบสิกเลยป่ะ เราก็ต้องว่าย ว่ายเพื่อที่จะเข้าไปยังประตู หรือว่าจับเชือกวะ ว่ายเพื่อที่จะจับเชือกใช่ป่ะ ไม่ใช่ อ่า โอเค ด้านหลังนี้ไปได้ แล้วจะไปยังไงวะ ตรงนี้ขึ้นไป มีถัง เปิดถังแป๊บ อื้อหือ หนักมาก พอตกลงไปมันก็จะ โอเค โผล่ที่ห้องเดิม เอ่อ แสดงว่า มันห้องนี้ไม่มีอะไรแน่นอนฮะ แต่ด้านนอกเมื่อกี้เรายังค้นไม่ทั่ว ผมว่าเดี๋ยวเราต้องไปด้านนอกว่ะ เมื่อกี้ มีอะไรไหม ตรงนี้ไม่มี อืม เงียบมาก ผมกำลังใช้ความคิดอยู่นะครับ <laughs> กำลังใช้ความคิดอยู่นะครับ ตรงนี้ถ้าไม่มีตรงนี้ หรือว่าจะเป็นตรงนี้ ไม่มีอะไรเลย ลงไปก็เป็นห้องเดิม แล้วจะทำยังไง แล้วเราจะทำยังไงกัน หรือว่าทางออกมันจะอยู่ใต้น้ำเหมือนเดิม จริงใช่ไหม คือขอขึ้นก่อน ขอขึ้นก่อน เดี๋ยวจมน้ำ โอเค อ่า ผมว่าทางออกมันจะต้องอยู่ใต้น้ำเหมือนเดิมแน่เลย อือหือ อือหือ แล้ว แล้วคือตายแบบทุเรศมาก ตายบนผิวน้ำ โอเคผมเริ่มเข้าใจละ เอ่อ คือตอนแรก เราขึ้นไปด้านบนไม่ได้ คือขึ้นได้แหละ แต่ว่าถ้าขึ้นไปปุ๊บทางมันจะปิดใช่ไหมงั้นเราก็ต้องกด กดปุ๊บ ให้น้ำมันขึ้นเต็ม พอน้ำมันขึ้นเต็มปุ๊บ เอ่อ ประตูก็จะปิด แล้วพอประตูปิด เราก็ลงไป ฮุบ เราก็จะไปกด เปิดประตูนี้ แล้วทีนี้ น้ำมันก็จะลด What the fuck What the fuck ทำไมน้ำไม่ลด ทำไม แกไม่ลด ทำไม แกต้องให้ฉันมากด ย้ำหลายรอบ ฉันขายหน้า ไม่ โอเค ได้อยู่ โอเคครับ เห็นไหมแล้วทีนี้ประตูนี้ก็จะเปิดเราก็เข้าไปได้ แล้วก็เราเข้ามาทำไมวะ เราจะเข้ามาเพื่อ อ่า อันนี้ อุ๊ย ขึ้นว่าจะโดนทับ โอเค ออม ออม ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ มันลอยน้ำได้ เราก็จะลอยน้ำเพื่อจับเชือก ใช่เปล่าวะ ใช่ได้เลย ฉันคำนวณไปแล้ว ทุกอย่างมันอยู่ในการคำนวณของฉัน ชวับ ผมชอบตอนลงบ้างเลย ชอบแบบ landing อ่ะ เท่ๆ โอเค ถึงปะ โอเคครับ แน่นอน มันต้องถึงอยู่แล้ว ถ้าไม่ถึงก็ไม่มีอะไรทำแล้ว มา แต่ตอนนี้ทำไมมันโล่งผมไม่ผมไม่ชอบที่โล่งมากเลยของเกมนะคือที่โล่งในเกมนี้นี่มันแบบ ไม่ดีเลย <laughs> นั่นมันคือ on the fuck what the fuck what the fuck เผลอสไลเดอร์ ไม่ได้ตั้งใจ ขามันลื่น โอ้โห what the fuck มากเมื่อกี้ ขามันลื่นน่ะ โอเคไปไปไป เขาจะสไลเดอร์อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็คือกันได้หน่อย โอเคเราต้องหลบตามหลืบตามไรฮะ โอเคจังหวะนี้แหละลงมาลงมาลงมามันกลับมาแล้ว ไม่ทัน โอ๊ย ขอโทษ คำนวณองศาเงาผิดเออ มันกับแสงกับเงานี่เนาะ เนาะ เราโดนยิงไปกี่รอบแล้วเนี่ยกับแสงกับเงาเนี่ย on the floor โอเค ฟับ ได้อยู่ได้อยู่ ลงมา ลงมาลงมาหาพี่หนูลงมาหาพี่หนู ไม่ทันแล้ว โอเค <laughs> ผมว่าอีกรอบน่าจะทันนะ ลงมา ลงมาหาพี่หนู ทันไหม ทันแล้วแหละต้องทันแล้วแหละอึ๊บ โอเคเข้าไปต่อได้เลย อุ๊ย อุ๊ยทำไม <laughs> ทำไมมันมี on the floor เยอะจัง เวทีคอนเสิร์ตเหรอ แถวนี้นี่ เปิด แบบ musical award โอเปร่าอะไรวะ เอออือหืออือหือ อือหือ ต้องไปตรงนี้ ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ตรงกลางมีแค่โอกาสเดียวกลับไม่ได้แล้ว เปิดเดี๋ยวนี้ เอ้ย อือ เสียวหลังแวบเลย โอเค โอ้เป็นเกมที่เล่นแล้วปวดหลัง <laughs> โอ้โหแล้วตกที่สูงอย่างนี้แบบท่า landing อย่างเท่เลยฮะ เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ ตรงนั้นคือไปไม่ได้ใช่ไหม โอเค ต้องสำรวจให้ทั่วครับเดี๋ยวแบบ เราอาจจะหลงอะไรเงี้ย แล้วคือต้องไต่ลงไปอ่ะ โอ้โห โอ้โหแล้วยังสูงสูงจริง <laughs> แล้วเมื่อกี้ถ้ากระโดดลงมานี่คือแบบแอะ โอ้โห โอเค ทำไมเรามาอยู่ใต้อุโมงค์ตรงนี้น่าจะเป็นอ่าเหมือนรถไฟใต้ดินนะฮะ คือ จะบอกว่าไงดี ทำไมเมืองมัน ละประเด็นนั้นไม่ได้ในทางที่เข้าใจ เรามาอยู่ประเด็นนี้ดีกว่าทำไมมันมีไฟตรงนี้วะ <laughs> มันจะเกิดการไล่ล่าอะไรขึ้นหรือเปล่า ไม่นะ ไม่นะ ใครมาจีเหล็กอะไรแถวนี้เนี่ย คือที่ผมบอกก็คือเมืองมันดูแบบบางส่วนมันดูแบบ อ่าเหมือนเขาเรียกว่าเทคโนโลยีมันล้ำสมัยนะแต่บางส่วนมันทำไมหมามันเห่าขัดจังหวะอีกแล้ว มาจากไหนวะ หมาอีกแล้วเหรอ ผมเกลียดหมามากเกม เกลียดหมาที่สุดเลย โอ้แล้วน้ำก็เน่า อะไรวะเนี่ย โอเคเฮ้ยหมา ไม่ ไม่ หมา มีกระดูกปะ กระดูกเดียวล่อมันอะไรเงี้ย เราต้อง ผมว่าเราต้องวิ่งไปเลยทันปะ มันไม่ทันอ่ะ หรือว่าทางออกอยู่ใต้น้ำ เป็นไปได้ ฮึบ วันนี้ หายใจไม่ออก หายใจไม่ออกไม่ว่าแต่ น้ำเหม็นมากเลย โอเค ของจริงแล้วครับจังหวะนี้ หมามันจะ ตามเราในน้ำ อ่ะเราจะล่อเราจะล่อหมา กระโดด โอเคหมามันจะตามเราในน้ำ <laughs> ไอหมาโง่แกทำให้ฉันดูฉลาดไปแล้วครับ ไปแล้วครับ หวังว่าจะไม่ทันนะโอ้โหแล้วมีมีกี่หนอมีกี่ มีกี่หน่อวะเนี่ยโอ้โหแล้วมา มาดูมัน ไปละจ้า อุ๊ยโอ้โหไม่ทันไม่ทันแน่เลยมามานี่มานี่มานี่ แบบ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  มานี่จ้า มาน้อยมานี่จ้าอึ๊บ ไปตรงนู้นทันไหมวะทันไหมวะโอเคโอเคโอเคกด control control แล้วดึง control แล้วดึงดึงมาได้หนึ่งไม้ไม่ทันกลับไปต่อมันต้องเป็นจังหวะมันต้องเป็น step step by step มาจ้ะ มาทำไมมันเสียงเล้าหลือเหลือเกินอะไรวะเนี่ย หมาหมาเห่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 าสามตัวโจทย์เก่าวะโจทย์อืมเฉียดตูดลิซิดวงไปนิดเดียวเมื่อกี้ไปต่อไปต่อมันต้องเอาอีกกี่ไม้วะเนี่ยอีกกี่ไม้ถึงจะพอทุบเลยได้ไหม โอ้ยไม่ทันไม่ทันอย่าโลภมากอย่าโลภมากจ้ะอย่าโลภมากโอ้ย ตัวเดียวก็พอแล้ว เมื่อกี้สูงไม่พอ เรามามาตรงนี้เลยเหรอโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเคไม้แผ่นแรกแผ่นแรกไป มันต้องสูงมันต้องสูงแค่ไหนจะไปถึง มา ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไปเชิง <laughs> เจ้าตามมันสมองข้าไม่ทันหรอก เฉียดตูดไปอีกแล้ว จังหวะนี้มาดึงแผ่นไม้มันต้องใช้กี่แผ่นบอกที please บอกที please ทำไมนี่ก็ดึงยากเหลือเกินมันจะทุบอะไรมาแน่นหนานักหนาแน่นหนานักหนามา มามาฝั่งนี้ มันมาแล้วมันมาแล้วเราต้องรีบขึ้นก่อนเราต้องรีบขึ้นเราต้องรีบขึ้นก่อนโอเคผมหวังว่าแผ่นนี้น่าจะพอแล้วแผ่นนี้น่าจะพอแล้ว พอหรือยังวะ โอเคได้แล้วครับบาย แดดแดด แดดแดดบูโอ๊ย ขอโทษได้ปะล่ะ ขอโทษได้ปะล่ะ บ้าบอจริงไม่น่าติดเล่นเลย อ่ะงัดไม้รอบที่ห้าที่หก มา ไม่ทันหรอกไม่ได้แดรกไม่ได้แดรกมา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 ตามมาอีหมา ซ้ายขวาซ้ายขวาหน้าหลังซ้ายขวาหน้าหลัง control shift อือหือ ไม่น่าไปล่อมันเลย โอเคเมื่อกี้ผม ผมเวียนหัวเลย โดนหมากัด และโดนหมากัดขา มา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 แบบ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  ไปแล้วจ้า โอเค ได้อยู่ งัดต่อ อึ๊บ โอเคได้แล้วอันนี้ได้แล้วอันนี้ได้แล้วอันนี้ได้แล้วปิดปังแล้วไม่ล่อไม่ดูไม่หันไปสนใจอยู่ตรงนั้นไป โอเค ขอเวลาห้าวิครับ นี่ผมลากยาวเหมือนกันนะ ลากยาวมาก มาถึงตรงนี้ ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นเกมที่เหนื่อยขนาด ขอให้พูดจบก่อนดิบัตโท โอเค อันนี้ต้องต้องไต่ลงไป เขาก็รู้นะ แต่ว่า โอเค หวังว่าจะพอแล้วนะ กับไอหมา แล้วก็ on the floor ด้วย พอแล้วนะ แบบมุกอื่นบ้าง ไม่เอาหมา ไม่เอา ฮะ